โทษทีค่ะเมื่อกี้หลุดได้ยินไหม สวัสดีค่ะคุณจี สวัสดีค่ะคุณ เอส เอส สวัสดี คุณจีเป็นไงบ้างสบายดีไหม ไม่ได้คุยกันเลย ทักทายแค่ว่าดู YouTube เสร็จแล้วก็จบ คุณจีเอิญถามหน่อยดิ ที่เข้ามาเนี่ยแตกในใช่ไหม <laughs> เอิญเขียนไว้นะว่าแตกในมารวมกันตรงนี้ <laughs> เนี่ย ทำเนียนทำเนียน ขออนุญาต ขออนุญาตเลียนิดนึงเลอะอ่ะ <laughs> จริงๆเราอยากให้ผู้หญิงชอบเราบ้างนะ เพราะว่าไอ้ที่เรานำเสนอไปอ่ะมันเป็นมันให้ข้อมูลประโยชน์ทั้งชายและหญิงเราไม่อยากให้ผู้ชายเราชอบเราอย่างเดียวอ่ะ เรากลัวเมียเขามาตกไง เราอยากให้ผู้หญิงชอบเราบ้าง สวัสดีคุณจุดๆๆด้วยนะคะ หิวมาก ใช่ เอิญอ่ะพยายามนำเสนอแบบทั้งข้อมูลของที่เป็นผู้หญิงข้อมูลของที่เป็นผู้ชายเพราะว่าเอิญอยากให้คนที่เข้ามาดูมีผู้หญิงบ้างด้วย อืมผู้ชายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเท่าที่เอิญเข้าไปดูในแบบการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยผู้ชาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายเยอะกว่า แต่ก็โอเคถือว่าโอเค ทุกคนเข้ามาเนี่ยอ่านหัวข้อห้องใช่ไหมอ่านอยู่ใช่ไหม แตกในนะถึงเข้ามากองกันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ใช่ อร่อยมากด้วย ยิ่งตรงครีมนะคุณจีตรงครีมตรงกลางๆเนี่ยอร่อยมาก ตรงขอบเนี่ยไม่เท่าไหร่ ตรงขอบตรงนี้ไม่เท่าไหร่มันจะไม่ค่อยแบบมีรสชาติเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ทาครีมมาแต่เดี๋ยวครีมอ่ะโคตรมีรสชาติเลยโคตรอร่อยเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะเดี๋ยวลองชิมให้ดู <laughs> ไม่เห็นภาพว่ะ เอาใหม่ขออนุญาตขออนุญาตแก้ตัวไม่เห็นภาพนะเมื่อกี้ เคี้ยวอ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะเดี๋ยวจะยิงคำถามแล้ว ทุกคนที่เข้ามาดูเอิญเนี่ยต้องมีกระเจียวกันหมดทุกคนใช่ไหม เอิญจะยิงคำถามเด็ดๆเลยนะวันนี้ อ่ะไม่รู้ได้ไหม ไปกันหมดหรือยัง ขออนุญาตกินน้ำ อันนี้คืออาการ อาการเสร็จแล้ว แล้วก็ดื่มน้ำ น้ำก็จะอยู่ในกระพุ้งแก้ม แล้วก็กลืนลงท้อง ขอบคุณสำหรับหัวใจ สวัสดีคุณ คุณพีจุดจุดจุด เฮ้ย ทำไมวันนี้จุดจุดกันเยอะจังอ่ะ เป็นอะไรกันปะเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วย มามามา คุณพี คุณพี คุณไพ เป็นผู้หญิงใช่ไหมอ่ะ หรือว่าแอบเอารูปเมียมาเล่นหรือไง เอิญถามหน่อย เอิญชอบถามนะ เอิญชอบมีข้อสงสัย คือเอิญ คือคุณแม่คนหนึ่งอ่ะ เขามีปัญหา เกี่ยวกับน้องชายเขา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เขามีลูกชาย คุณแม่นะ ไม่รู้ว่าวัยอายุเท่าไหร่ เขามีลูกชาย แล้วทีเนี้ย น้องชาย ลูกชายเขาเบี้ยว มันงออ่ะ เขาก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง สวัสดีคุณจอร์สโนว์ด้วยนะคะ เขาก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง เขาก็เลยโทรเข้ามาปรึกษารายการรายการหนึ่ง มันก็เลยแบบ เฮ้ย เป็นประเด็นนะ อยากเอามาคุยอ่ะ จริงๆแล้วเราเก็บน้องชายกันแบบไหน ไม่ให้งอ การเก็บน้องชายมีผลกับ มีผลกับการงอของเรานะ ใช่ไหม หมายถึงว่าถ้าเกิดเก็บให้มันเอียงซ้าย มันก็จะเอียงซ้ายอยู่ตลอด เก็บให้มันเอียงขวา มันก็จะเอียงขวาอยู่ตลอด แล้วทีนี้เราเก็บกันยังไง สวัสดีสิริ อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก เออมาพี่จีอธิบายมา ไม่ต้องอายนะ มากันขนาดนี้ละ แอบดูเอิญทุกคลิปขนาดนี้ไม่ต้องอายละ เอิญสัญญา เอิญจะไม่ขอดูของจริง เพราะเอิญเห็นทุกวัน ไม่ขอดูก็มีคนส่งมาให้ดูทุกวัน อ่ะ เอียงก็อยู่ที่การถนัดของแต่ละคนครับ ไว้ข้างไหน หมายถึงว่าสมมติว่าเราเก็บโดยให้มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาหรือตั้งตรงหรือพับลงเนี่ย มันก็ไม่ได้มีผลกับการงอใช่ไหม อ๋อเหรอ เอิญไปมีความรู้เรื่องการงอมา อันนี้เอิญสำรวจมาแล้วนะ เฮ้ยคนอื่นตอบได้นะ จะได้แบบมีข้อมูลสะสม เอิญอะไปศึกษามาแล้ว การงอมีสองแบบ ก็คืองอมาแต่กำเนิด กับงอมาตอนตอนโต ซึ่งเอิญก็เลยคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าการงอมาแต่กำเนิดเนี่ย เออเออเรารู้แล้วว่ามันผิดปกติมาแต่กำเนิด อันนี้เราก็พูดอะไรไม่ได้ ส่วนไอ้ที่ว่ามางอตอนโตเนี่ย เขาบอกว่าเขาหาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งเราก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะว่าแบบ อ้อยคัน ซึ่งมันเป็นเพราะว่าเออเราอะไรนะ เป็นวิธีการเก็บของเราหรือเปล่าแบบคุณเก็บเอียงซ้ายมาตั้งแต่เด็กๆจนโตแล้วแบบเออมันก็เลยแบบอยู่อย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ใช่ไหมพี่จีมันไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกคน จะเก็บแบบไหนก็ได้ใช่ไหมขอให้เราแบบสบายสบายตัว สวัสดีคุณนายด้วยอ๋อโอเค
Okay.
เอิญเข้าใจถูกต้องคุณสิริอะไรเนี่ยตอบแล้วๆคุณสิริเก็บแบบไหนกัน อ่ะจริงๆแล้วเก็บแบบไหนดีที่สุดสบายตัวสุดผู้ชายอ่ะ เออเคยได้ยินกระเทยก็จะแท็บลงใช่ไหม <laughs> เขาพูดจะลงหัวใจ กระเทยก็จะแท็บลงใช่ไหมส่วน ผู้ชายทั่วไป เท่าที่เอิญเคยเห็นนะ เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งอ่ะ เฮ้ยข้างหลังนั้นต้องยาวมากๆแล้วนะ พาดคอไว้เลยไหมพี่จี เฮ้ยทำไมวันนี้จุดๆๆเยอะจังคืออะไรอ่ะ สวัสดีคุณเด่นพงษ์ด้วยนะคะ คนที่เข้ามานี่คือคนที่ แตกในทั้งนั้นนะใครหลังนอกออกไปข้างนอกนะใครหลังนอกออกไปนะใครแตกในนี่ถึงจะอยู่คุยกับเราต่อนะคะ อ่ะเร็วๆเข้ามาแล้วตอบคำถาม เก็บกระเจียวกันยังไงซ้ายขวาหน้าหลังงอ เออแล้วคนที่ใหญ่ๆอ่ะแบบ ใหญ่มากอ่ะเขาเก็บกันยังไงอ่ะ หรือว่ามันก็เก็บได้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้แข็ง คนดำนี่คือคนแอฟริกาใช่ไหมไม่ใช่คนผิวดำคนไทยผิวดำใช่ไหม อ่ะโอเคโอเคเก็บยังไง จริงเหรอ เห็นแต่ในหนังอันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหม คือปล่อยลงตรงขากางเกงเลยถ้ามันแข็งก็คือเป็นลำขึ้นมาตรงแบบสามขาเลยใช่ไหม Oh my god น่าสงสารเนาะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะสวัสดีค่ะแบตจะหมดแล้วแล้วเอิญก็จะได้ไปแล้วนะเนี่ย ขวา อืมซ้ายขวาตามถนัดถูกต้องไหมพี่จีคืออันนี้ดีสุด ข้างล่างได้ไหมทิ้งดิ่งลงข้างล่างได้ไหมอ่ะ ทิ้งดิ่งลงข้างล่างไม่แบบไม่โยกซ้ายขวาได้ไหม อืม ตรงได้ไหมคะ อ๋อเออเนี่ยมันเป็นประโยชน์ตรงนี้ คือถ้าเกิดเก็บพับขึ้นมาข้างบนซ้ายหรือขวาอันนี้คือมันสะดวกต่อการเดินแค่นั้นเองถูกต้องไหม ใช้คำว่าเออมันมีผลต่อการเดินใช่ป่ะ เออเนี่ยอันนี้คือเป็นประโยชน์ <laughs> แบตไม่เข้าไม่รู้ว่าหลวมหรือเปล่า ที่เสียบน่าจะหลวมอ่ะแบตเลยไม่เข้าต้องเปลี่ยนที่เสียบใหม่ <laughs> จะไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้เอิญมาแป๊บเดียวเพราะว่าแบตเอิญจะหมดแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่จี บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย